มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้ที่เป็นหม้อเนี่ยเพิ่งได้วันนี้เลยนะคะ หม้อหุงข้าวรุ่นจิ๋วสำหรับคนที่ต้องการทานคนเดียวนะคะ ไม่อยากจะทานเยอะ รุ่นนี้ตอบโจทย์ค่ะทุกคน เราเพิ่งสั่งมาเพิ่งได้ของวันนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราได้นะคะ ก็มีถ้วยตวงข้าว หม้อ ฝาหม้อ ตัวหม้อนะคะ แล้วก็คู่มือนะคะ คือจะบอกว่าด้านในดูดีมากทุกคน เราเห็นของจริงแล้วแบบชอบอะ คือเหมือนดูแบบใช้วัสดุดี แล้วก็หนักดีอะนะคะ บางรุ่นคือเราไปจับแล้วเนี่ย คือเบามากพวกงานจีนนะ เราดูแล้วแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ รุ่นนี้คือดีค่ะ ใช้ได้จ้ะ อันนี้คืออยากให้ดูรูปลักษณะหม้อนะคะ คือดูดีมาก น่ารักมาก คือขนาดแบบความสูงเท่าฝ่ามือเดียวของเราเอง แล้วความกว้างก็ประมาณฝ่ามือหนึ่งนะคะ เราว่าเหมาะมากๆสำหรับใครที่ต้องการทานข้าวคนเดียวเนอะ หม้อนี้ตอบโจทย์ค่ะ นี่ก็มาถึงขั้นตอนการเตรียมข้าวจะหุงแล้วนะคะ อันนี้เราใช้ข้าวตาฉัตรนะทุกคน ตวงให้เต็มถ้วยตามขนาดที่เราจะกินนะคะ เทลงไปในหม้อจ้ะ ชึบ พอเราซาวข้าวแล้วนะคะ แล้วก็เทน้ำลงไปนะคะ แล้วก็วัดให้สูง น้ำสูงประมาณ1ข้อนิ้ว เสร็จแล้วปิดฝานะคะ แล้วก็รอข้าวสุกกันเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ข้าวสุกแล้ว เป็นยังไง น่าทานไหม สะดวกสบายมากๆค่ะ ใครที่กำลังมองหาหม้อข้าวกระทัดรัดนะ เหมาะสำหรับทานคนเดียว รุ่นนี้แนะนำเลยนะคะ ของชาร์ปนะ ประกันแผ่นความร้อนด้วย 3 ปีจ้า ราคาเบามากๆค่ะ
ฝากกด Subscribe ด้วยนะทุกคน